สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเขาย้อยนิวส์ประจำวันพฤหัสบดีที่ 6 พฤษภาคม 2564 วันนี้ครับพบกับผมปรีชกุลทองกร รายการของเรานะครับยังคงเกาะติด สถานการณ์การช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากพายุฝนลมกระโชกแรงนะครับ แล้วก็มาตรการช่วยเหลือที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ครับ เริ่มกันที่พายุฝนที่พัดกระหน่ำตั้งแต่ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมา โดยเทศบาลตำบลเขาย้อยของเรานะครับ ได้รับผลกระทบในหลาย ๆ พื้นที่ โดยมีทั้งลมแล้วก็พายุฝนกระหน่ำอย่างต่อเนื่องเป็นเวลานานกว่า 30 นาที ทำให้มีพื้นที่หลายแห่งได้รับความเสียหาย ทั้งสิ่งปลูกสร้างต้นไม้ใหญ่ มีการหักโค่นแล้วก็ผิวจราจรได้รับผลกระทบนะครับ ซึ่งทันทีที่ได้รับแจ้งเหตุเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เจ้าหน้าที่งานเทศกิจ เจ้าหน้าที่กองช่างจัดชุดลงสำรวจพื้นที่ทันที เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน นอกจากความเสียหายที่ต้นไม้ได้หักโค่นลงมาบนพื้นผิวจราจรแล้วนะครับ ยังมีบ้านเรือนของพี่น้องประชาชน หลายสิบหลังคาเรือนที่ได้รับความเสียหายจากพายุ โดยจ่าสิบเอกสุทันแหล่งล่าปลัดเทศบาลตำบลเขาย้อย พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่กองช่างได้ทำการลงสำรวจพื้นที่ เพื่อประเมินความเสียหาย จากนั้นจะเร่งประชุมคณะกรรมการช่วยเหลือประชาชนของเทศบาลตำบลเขาย้อย โดยมีนายกเทศมนตรีตำบลเขาย้อย เป็นประธานเพื่อพิจารณาให้ความช่วยเหลือและก็เยียวยากับพี่น้องที่ได้รับผลกระทบต่อไปครับ ทั้งนี้หากพี่น้องประชาชนท่านใดนะครับ ที่ได้รับความเดือดร้อน บ้านเรือนได้รับความเสียหาย สามารถแจ้งข้อมูลของท่านเข้ามาได้ที่เทศบาลตำบลเขาย้อย หรือคณะกรรมการชุมชน หรือสามารถแจ้งได้ที่เบอร์ 032-562-061 เพื่อเทศบาลได้พิจารณาให้การช่วยเหลือในลำดับต่อไปนะครับ และขณะที่พายุฝนที่เกิดขึ้นนะครับ ก็ยังต้องเฝ้าระวัง เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุม บริเวณตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยและทะเลจีนใต้ ส่งผลนะครับทำให้มีลมใต้และก็ลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑล ลักษณะเช่นนี้นะครับ จะทำให้บริเวณดังกล่าว มีพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกรรโชกแรง และมีลูกเห็บตกในบางพื้นที่ รวมถึงอาจมีฟ้าผ่า หรือมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้บางแห่ง ขอให้ประชาชนในบริเวณประเทศไทยนะครับ ตอนบนระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้น โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งหรือใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณาสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงนะครับ สำหรับเกษตรกรนะครับควรเตรียมการป้องกันการระวังความเสียหายที่เกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วย ทั้งนี้นะครับหากพี่น้องประชาชนท่านใดต้องการแจ้งเหตุสามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 032-562-061 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ และในขณะที่มาตรการการป้องกันและก็ควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับในเทศบาลตำบลเขาย้อย โดยนางวิพรแววศรีผ่องนายอำเภอเขาย้อยและนางออนอนงศิริชัยนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเขาย้อย พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องประชุมหารือครับแนวทางในการขอใช้พื้นที่โรงเรียนบ้านวัง เพื่อจัดตลาดตามมาตรการป้องกันโควิด -19 ร่วมกับเจ้าหน้าที่จากสำนักงานธนารักษ์พื้นที่เพชรบุรีนะครับ โดยมีนางวันเพ็ญมังศรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี เป็นประธานในการประชุม และต่อเนื่องกันที่ข่าวดีนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนโดยล่าสุดนะครับคณะรัฐมนตรี ได้อนุมัติมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะเร่งด่วนเพื่อบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนนะครับประกอบด้วย โครงการที่1นะครับโครงการเราชนะเพิ่มวงเงินให้ประชาชนรวม 2,000 บาทโดยจ่ายสัปดาห์ละ 1,000 บาทนะครับใช้จ่ายได้ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2564 ส่วนโครงการที่2นะครับคือโครงการม.33 เรารักกัน โดยเพิ่มวงเงินนะครับให้ผู้ประกันตน ตามมาตรา 33 รวม 2,000 บาทจ่ายสัปดาห์ละ 1,000 บาทใช้จ่ายได้ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2564 โครงการที่ 3 นะครับโครงการคนละครึ่งเฟส 3 วงเงินไม่เกิน 3,000 บาท ใช้จ่าย วันละไม่เกิน 150 บาทนะครับ เริ่มเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไป ส่วนโครงการที่ 4 นะครับโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะที่ 3 โดยสนับสนุนค่าครองชีพเดือนละ 200 บาทเป็นระยะเวลานะครับ 6 เดือน เริ่มกรกฎาคมถึงธันวาคม 2564 โครงการที่ 5 นะครับโครงการ เพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษหรือกลุ่มเปราะบาง สนับสนุนค่าครองชีพเดือนละ 200 บาทเป็นระยะเวลา 6 เดือนนะครับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมไปจนถึงธันวาคม 2564 ส่วนโครงการที่ 6 นะครับโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ โดยรัฐนะครับสนับสนุน e-voucher ให้กับประชาชนที่ใช้ซื้อสินค้าอาหารเครื่องดื่มและบริการกับผู้ประกอบการที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มไม่เกิน 5,000 บาทนะครับต่อคนต่อวันสูงสุดไม่เกิน 7,000 บาทนะครับต่อคน เมื่อประชาชนใช้จ่ายกับร้านดังกล่าวนะครับจะได้รับ e-voucher จากรัฐในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคม 2564 นี้นะครับ และนอกจากนี้นะครับคณะรัฐมนตรียังได้อนุมัติมาตรการเร่งด่วนนะครับเพื่อบรรเทาภาวะค่าใช้จ่าย ด้านสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานด้วยการลดค่าไฟ ครอบคลุมทั้งประชาชนและผู้ประกอบการ โดยมาตรการช่วยค่าไฟฟ้านะครับสำหรับบ้านอยู่อาศัยจะใช้ไฟฟ้าไม่เกิน150หน่วยต่อเดือนนะครับจะให้ใช้ฟรี90หน่วย โดยถ้าใช้เกิน150หน่วยต่อเดือนนะครับท่านจะใช้ฟรีได้90หน่วย ส่วนมาตรการช่วยเหลือค่าน้ำประปานั้นจะปรับลดค่าน้ำประปา ร้อยละ10นะครับเฉพาะบ้านอยู่อาศัยและกิจการขนาดเล็ก โดยไม่รวมส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจนะครับ โดยจะให้เวลานะครับในการช่วยเหลือ2เดือน ของใบแจ้งหนี้ค่าประปาเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายน 2564 นะครับ และในวันนี้นะครับนางออนอนงศิริชัยนายกเทศมนตรีตำบลเขาย้อยร่วมกิจกรรมอำเภอปันสุขเคลื่อนที่ณพื้นที่หมู่ 4 นะครับศาลาด่านตำบลบางเข็ม โดยมีประชาชนให้ความสนใจในการเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก และในโครงการครั้งนี้นะครับก็ได้มีการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัด และในส่วนของกองสวัสดิการสังคม วันนี้ได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดเพชรบุรีลงพื้นที่สำรวจบ้านนะครับกรณีบุคคลเร่ร่อนที่มีชื่ออยู่ในเขตเทศบาลตำบลเขาย้อยจำนวน1ราย ซึ่งปัจจุบันชายคนดังกล่าวอาศัยอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดเพชรบุรี โดยจากการลงพื้นที่พูดคุยกับผู้นำชุมชนพบว่าชายคนดังกล่าวเคยอาศัยอยู่กับญาติ ในพื้นที่หมู่ที่3ตำบลเขาย้อยแต่ต่อมานะครับได้ออกจากบ้านและไม่สามารถติดต่อได้ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่จากศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดเพชรบุรี จะสอบถามความสมัครใจของญาติ ในการที่จะรับตัวมาดูแลต่อไปครับ เรามาถึงช่วงสุดท้ายกันนะครับเป็นช่วงของคำร้องบอกเหตุเริ่มกันที่คำร้องที่แจ้งให้เทศบาลนะครับตรวจสอบเหตุรำคาญ โดยในพื้นที่หมู่ 5 ตำบลเขาย้อยในวันนี้เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงเนื่องจากมีการร้องเรียนนะครับว่ามีบ้านที่มีการเลี้ยงแมวและ ส่งกลิ่นเหม็น รบกวนพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ โดยจากการตรวจสอบพบว่ามีการเลี้ยงแมวเปอร์เซียจำนวน3ตัว บริเวณพื้นที่เลี้ยงมีการทำความสะอาดอยู่เป็นประจำเจ้าหน้าที่จึงให้คำแนะนำในการดูแลสัตว์เลี้ยงเพื่อไม่ให้เกิดข้อร้องเรียนนะครับหรือสร้างเหตุรำคาญให้กับประชาชนต่อไป ส่วนคำร้องที่แจ้งให้เทศบาลได้เข้าไปฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อในวัดกุดหมู่ 4 ตำบลบางเข็มนั้นเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมได้เข้าไปดำเนินการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในขณะที่การส่งน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคให้แก่พี่น้องประชาชนนะครับเจ้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ดำเนินการส่งน้ำให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของหมู่ 6 ตำบลบางเข็มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ปิดท้ายกันที่คำร้องบอกเหตุสุดท้ายนะครับ ภารกิจปรับปรุงภูมิทัศน์ในพื้นที่เขตเทศบาลนะครับ โดยเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ได้ดำเนินการตัดหญ้า กิ่งไม้แล้วก็บริเวณถนนเลียบคลองชลประทานตำบลทับคาง เพื่อให้เกิดความสวยงามและก็ความเป็นระเบียบเรียบร้อยในพื้นที่เทศบาลของเรานะครับ และหากพี่น้องประชาชนท่านใดต้องการแจ้งเหตุ หรือท่านได้รับความเดือดร้อนนะครับ สามารถโทรแจ้งได้ที่เบอร์ 032562061 สามารถแจ้งได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ และอย่าลืมนะครับ ในเรื่องของการป้องกันตนตามมาตรการป้องกันโควิด ขอให้ทุกท่านเคร่งครัดอย่างต่อเนื่องนะครับ และขอให้ท่านปลอดภัยจากโควิด -19 ครับ วันนี้สวัสดีครับ